สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะพามาดูรถเข้าใหม่กันอีกแล้ว บอกเลยว่าคันนี้เพิ่งมาจอดเลย สภาพสวยมาก นอกจากสภาพตัวรถที่สวยแล้วลูกค้ายังได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นในส่วนของ TOYOTA REVO 2.4 นะคะ คันนี้เป็นตัว Smart Cab ลูกค้าค่ะ สภาพสวยมากนะคะ เครื่องยนต์ 2004 ปี 23 เลยในปี 23 เลขไมล์ก็น้อยนะคะ วิ่งใช้งานอยู่ที่ 68,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ปี 23 479,000 บาท มาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัว Z Edition แท้ด้วยนะคะ สภาพตัวรถคือสวยเลย รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์แท้ 100%นะคะ เดี๋ยวไปชมทั้งภายนอกและภายในของรถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูกระจังด้านหน้านะคะ คันนี้กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะโฉมหน้าหมูป่าค่ะ ดวงไฟไฮโดรเจนไร้คราบเหลืองรอยแตกร้าวไม่มีนะคะ ตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมดวงไฟไฮโดรเจนนะคะ สวยๆพร้อมโฉมหน้าหมูป่านะคะ แล้วก็เป็นตัว Z Edition แท้นะคะ ลงล้อแม็กเวลมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยางใหม่4เส้นเลย สภาพตัวรถคือสวยๆแบบนี้นะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านข้างเป็นสีดำด้านเลยนะคะสำหรับคันนี้มือจับก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ กระจกแท้ทุกบานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสักนิดนึงสำหรับคันนี้นะ คุมโทนด้วยสีดำค่ะ นี่เลยเม็ดอาร์ตขอบประตูต่างๆนะคะ เรียงชิดสวยๆแบบนี้เลย ของแท้เดิมๆจากศูนย์นะคะ ลูกค้าวิธีการดูลูกค้าเอานิ้วสอดเข้าไปด้านในนะคะ ถ้ารูด้านในตรงกับรูด้านนอกของแท้เดิมจากโรงงานเลยไม่ได้เปลี่ยนมานะคะ ถ้าเปลี่ยนมานะคะ รูด้านในจะไม่ตรงกับรูด้านนอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะ สภาพเบาะสวยเต่งตึงเลยรอยย่นรอยยับไม่มีนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำมีช่องเก็บอุณหภูมิมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องใส่ของมาให้ มีคู่มือมาให้เดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้ซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า เม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานนะคะน็อตเดิมโรงงานแผ่นเพจค่ะ อันนี้เลขตัวถังเลขตัวเครื่องลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้หมดเลยนะคะ ภายด้านนอกก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นี่ล้อแม็กเวลอย่างดีเลยคันนี้ได้ท่อแต่งมาแล้วด้วยนะคะเป็นตัว Z Edition แท้เลยลูกค้าสังเกตจับโปร่งด้านข้างเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่จับด้านหลังนะคะก็เป็นสีดำด้านค่ะได้ท่อแต่งเรียบร้อยนะคันนี้ล้อสเปร์มีมาให้นะคะสภาพไฟเบรกไฟท้ายใช้งานได้ปกติเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยเปิดแคปได้90องศาเลยทีเดียวนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่า นะคะดูรูปภาพเพิ่มเติมคุยรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยค่ะที่เบอร์ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะคันนี้ได้กุญแจมา2ดอกด้วยกันเลยนะคะแล้วก็นี่เลยมีที่วัดมาให้เรียบร้อยนะคะเกียร์ออโต้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานนะคะเรียงชิดสวยแบบนี้เลย ท่านใดที่อยากได้นะคะรูปมุมไหนก็แจ้งได้เลยนะคะมาพร้อมเบาะผ้าด้วยออกง่ายมากๆเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะของเราเครดิตดีลูกค้าก็สามารถออกรถในงบที่ฟรีดาวน์ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลขไมล์กันต่อเลยสำหรับคันนี้นะคะ นี่ อันนี้ระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็ฝ้าเพดานรอยร้าวรอยเจิมไม่มีค่ะคันนี้วิ่งใช้งานอยู่ที่ 68,920 กิโลเมตรไมล์แท้ 100% นะคะมาพร้อมพวงมาลัย power ค่ะได้หน้าจอสัมผัสเรียบร้อยนะคะ นี่เลย
ทำดีเท่าไรถ้าถุงยางมันเปล่าคงเหมือนน้ำเปล่ากินเท่าไรก็ไม่เมา มันเจ็บข้างในที่เจ็บนักรู้ไหม สิ่งสุดท้ายที่มีในใจเราถ้ารักพันล้านฉันก็ไม่เอา ยอมให้ลาวเป็นเพื่อนฉันจนวันตาย ยอมไม่มีเธออยู่เคียงข้างกายดีกว่ารังกันไปแล้วเธอไม่เห็นค่า จบจบกันไปซะยังดีว่า อย่าเสียเวลากับคนไม่ใจ
โอ้โห เสียงดังฟังชัดมากนะคะลูกค้าแล้วระบบแอร์ก็คือใช้งานได้ปกติ ได้ในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขาจองล็อกรถแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ มีโปรขับฟรีด้วย 90 วันสำหรับลูกค้าเครดิตดีค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 79 เท่านั้นนะคะ รับส่วนลดทันที 5,000 บาทให้ทุกท่านนะคะ และโปรอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ก่อนลูกค้ารับรถไปนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วย แล้วก็มีบัตรฟรีค่าแรงให้ เราตรวจเช็ครถให้จากบริษัททีเชอร์นะคะ 274 จุด รับประกันตัวรถโครงสร้างแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม และไมล์แท้ 100%ด้วยนะคะ ผลตรวจ 274 จุด น้องเปรี้ยวสามารถส่งให้ลูกค้าดูก่อนได้เลย ลูกค้าขอดูก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า 30 จุดอีกด้วยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนก็แจ้งพวกเราได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้ครบเลยได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับคันนี้น้องเปรี้ยวย้ำสเปคให้ลูกค้าอีกสักรอบนะคะ เป็นในส่วนของ TOYOTA REVO Cab นะคะ 2.4 ตัว ENTRY Z Edition เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ ปี 2023 กับค่าตัวเพียง 479,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาท เท่านั้นเองนะคะ สวยๆ แบบนี้มาพร้อมโฉมหน้าหมูป่าเลยหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้แล้วลงล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยเป็นล้อแม็กเวลอย่างดี ได้ท่อแต่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้อง มาดูสภาพห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ อันนี้น็อตเดิมโรงงานนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลย รับประกันตัวรถโครงสร้างแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม และไมล์แท้ 100%ด้วยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย เหมาะกับการใช้งานเลย ลูกค้าอยากดูจุดไหนเป็นพิเศษแจ้งได้เลยนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะคะ ดูเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถคันนี้หรือว่าคุยเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาหนูเปรี้ยวได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ 090 ค่ะ 324 7586 ค่ะ 090 324 7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลย ทักมาคุยกันเยอะๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ